สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะกับ Narutohero ในเกม God of War ภาค 3 ใน part ที่ 5 กันต่อเลยนะครับผมก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราจะโอ้กดผิดปุ่ม โอ้ เดี๋ยวกด L2 ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะใช้ธนูสามเหลี่ยมใช้ หัวเฮลิออสสองแสงนะครับผมก็ได้ฮะ part ที่แล้วเราได้จัดการกับเฮลิออสเทพแห่งพระอาทิตย์ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ฮึบ มืดเลย เดี๋ยวดึงมานาก่อน ส่องแสงไปเรื่อยๆ โอเคครับ Solar Flash กดค้างปุ๊บ นี่ มันจะสว่างนะฮะโชะเชะเชะโชะเชะ ส่องต่อ ไปเรื่อยๆ โอ้ชาร์จ แสบตาเซ่ เฮ้ย มันนี่เด็ดหัวเรียบร้อย ไปต่อไปต่อ หัวของเฮลิออสนี่คือมันจะ มีความสามารถนิดนึงคือตรงที่เราสามารถหาของช่องลับได้ด้วยเหมือนกันนะฮะผม นี่ ลืมไป โอ้ย เปิดแฟกเลย ปุ๊บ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  โอ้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  เฮ้ยโลไม่โดนไม่โอ้โหโดนจนได้ เฮ้ย มานี่เลยเด็ดปีก ไม่โดนเปิดแฟต โอ้ย ตื้อจริงเลยนี่ โอเค นี่ครับมันจะมีทางลับอย่างเงี้ยแหละ โอ้โห มาทำไม เด็ดปีกว้าว อะไรเล่าเด็ดปีกซะเลย ยังอีกยังอีก เดี๋ยวเปิดไฟก่อนมืด ค่อยๆฉายไปเรื่อยๆโอ้โอ้มืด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  ฟึบฟึบ เดี๋ยว เมื่อเปิดไฟสักหน่อย โอเคเดี๋ยวเปิดอีกที นี่ ฮึบ ฮึบจ่อฮึบเยี่ย ชุบ เอ้ยโอ้เห็นนะเห็นนะนี่อ่ะเตะหน้า เตะหน้า อะไรเล่าเตะหน้า ไปต่อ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  ฮึบ ฮึบ ฮึบว่ะ โอเคเปิดแฟกหน่อย ว้า มีเลือดงัดขึ้นมา นี่แหละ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 เด็ดหัวเลย เดี๋ยวเปิดสักหน่อย โอเคทางนี้ไปได้มีทางเดียว โอ้โอ้ เมื่อกี้สายมันเริ่มหลวมอีกแล้ว เมื่อกี้ผมเดินมาแปลกๆมันนั่นนะฮะผมมัน เรียกว่าไงดีคือแบบสายมัน หลวมอีกแล้วอ่ะ ฮึบว่ะ มองไม่เห็น เปิดสักหน่อยฮึบย่า ฮึบย่า ส่องครับส่องไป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  เอ้ยจุ๊บ สว่างแล้ว
Kratos!
เคโทส
It's getting close!
มันใกล้เข้ามา แล้ว
I told you, I cannot help.
ฉันบอกแล้ว ไงฉันไม่สามารถช่วยเธอได้
But you're the only one who can. I know it.
แต่คุณ เป็นคนเดียวที่คุณสามารถทำได้ฉันรู้ฉันเชื่อใจคุณ
I trust you.
โอ้ย
You shouldn't.
มาเชื่อใจอะไรค่อย เฮ้ยจ้ะลุยต่อโอเคเรียกฮาร์ปี้มานะฮะเดี๋ยว ชึบ เรียกมาแล้วดีมากฮาร์ปี้ ฮึบ โช เช ชือ ยาอุ้ยเกือบไม่ถึง ตึ๊ดตึ๊กตึง ฮึบยา โอ้โห ไอตัวนี้ไม่แก้วทุกภาคเลย มาทำไมได้ทุกภาคฮะ มาทำไม แต่ภาคนี้เราเวลามันขอมน้ำบินเราเกี่ยวมันได้ครับเกี่ยวมันได้เกี่ยวมันได้แล้วเกี่ยวมันได้แล้วโอ้ กระแทก มาได้เกี่ยวกระแทก นี่เวียงดึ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 ง ฮึบอะไรออกมานี่ จะ ลงไปทำไมลงไปทำไมคราวนี้เลยฆ่าง่ายขึ้นเยอะเลยให้ตัวเนี้ย นี่นะฮึบกระแทกมาดิกระแทก มาดิ นี่นะ แล้วก็ตัดคอ กดโออย่างเดียวครับตัวนี้ง่ายกว่าฟันเยอะ เอ๊ะ มันจะมีช่องลับที่เราสามารถใช้ส่องได้ฮะเนี่ยสังเกตดูมันจะเหมือนมีแสงอะไรอย่างงี้นะ นี่ โอเค ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้วะ นี่ไง แฟบ โอเคได้กก้อนไอครบแล้วเพิ่มเลือดแล้ว นี่ เครื่องมากระจึงเดียว โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้กลับมาใช้ เร็ว เอ้ยเดี๋ยว อย่ามากวน อย่ามากวน นี่นะนี่นะ มาใส่ เฮ้ย ฮ่อ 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 ไปไหนมานี่ อย่า อ้าวเวิร์ด อย่ามุมไม่ดีครับมุมไม่ดีมานี่ เฮ้ย วับโยนนี่เกี่ยวฮึบเกี่ยวฮึบเกี่ยวมานี่มานี่ เฮ้ยเคาน์เตอร์จะลงไปไหนแล้วจะลงไปไหน เฮ้ย ตายเลย มาสิ นี่แน่นี่แน่ อะไรอะจะลงไปไหนขึ้นมาขึ้นมา หนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอก <laughs> ง่ายไหมฮะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคมาต่อกันนะครับผมก็เมื่อกี้สายหลวมอีกแล้วจนจอดับไปเลย <laughs> โอ้โห นะก็ มันสาเหตุสายมันคงเก่ามากแล้วครับผมแต่ ยังไม่ได้ไปซื้อสักทีเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวสำรวจให้ทั่วกัน อย่าเพิ่งบินขึ้นนะฮะ สำรวจหาของก่อน พวกเลดออฟอะไรเงี้ยเก็บไว้เก็บไว้ โอเค ตึ๊ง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  นี่ไงประตูลับฟึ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 บสองสองนี่เจอ red orb อีกแล้วเฮ้อ มีอีกไหมมีอีกไหม คงหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวส่องก่อนส่อง ไม่มีละงั้น ลุยเลย ตึง ตึงตึงตึง The Chain of Balance นะครับผม โอเคนี่คือจะเป็นการหลบซ้ายขวา ก็คือถ้าสมมติกดอย่างนี้โอ้โดนชนคือมันกดสลับไอ้นั่นกันนะฮะโอ้ยเดี๋ยวยังไม่ชินปุ่ม ถ้าสมมติผมกดลงเนี่ยมันจะขึ้นใช่ไหมเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมปรับให้ชินกับไอ้นั่นก่อนนะครับผม ฟึบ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 อ้าว ที่จริงหลบธรรมดาก็น่าจะไม่เป็นไรละมั้ง โว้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 ยูฮู เฮ้ยโดนอุ้ยหนทางแล้วมันจะหลบยังไงวะ เอ้ยโอ้ยมันแค่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหแคบมาก ไอตอนขึ้นไม่ยากหรอกครับแต่ตอนลงเนี่ยนี่ยากกว่า ว้าว ฮึบ นั่นแหละ ฮึบ เจอไททันไฟแล้วไททันลาวาเหมือนแม็กมันเลย นี่ไม่โดนไม่โดนอะไรหาเรื่องแล้วไททัน จิ้มลูกตา ลงไปเลยไป จากการไททันเรียบร้อยแล้วมั้ง ไททันไฟเรียบร้อยแล้วไปอย่างง่ายดายมากจิ้มหน้าทีเดียว ฮึบ ฮึบ ชึบ ฮึบปีนปีนปีนเข้าไป ว้าว ว้าวโอ้ย กดผิดนะกดผิดเดี๋ยวนี้ทางไปทางนี้ ป๊อป ไปจึ๊บจึ๊บเนี่ยโอ้ เกือบแล้ว เอ้ยชูบ โอ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยชูบ น่ ไอ้ หลบซ้ายซ้ายซ้ายตลอดโอ้เดี๋ยว เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โว้โดนจนได้ ฮึบ ฮ่อ ฮ่อฮ่อฮ่อเกือบโดนว้าวว้าว เฮ้อ มันยังไม่ตรงไปเหรอทำไมมีอุกกาบาตของไอ้ไททันนั่นจังเลยเนี่ยเฮ้อ ฮึบ โอ้ย จ้ะเยี่ย วะ ถึงแล้ว โอเคโว้อย่ามาทับตรงนี้นะ ได้ของฟินิกซ์แล้วเรียบร้อยได้เวทยาวขึ้นนะฮะ กลืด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  เพิ่มแค่เนี้ย ใจร้ายเนอะ นี่ไงฟุ๊บ ฟูฮูไปต่อ ตึดึงตึดึง ตึดึงตึดึง วับ ฟับ หลบครับหลบครับพิวพิวแม่ โอ้ โอ้ยยังจะโดนอีกเหรอ โดนอะไรวะ โอ้ my god อุ้ย อะโอ้โหซอกแค่นี้ ซอกข้างล่างว้าว ว้า โอ้ no เออ ฮึบพ่อไม่โดนไม่โดนไม่โดนแน่ไม่โดนเฮ้ยจุ๊บผิวไหวเหมือนใส่น้ำ โอเคทางสะดวกโล่ง ขึ้นไปถึงไหนวะ ถึงกับโหลดเลยทีเดียว โอ้ ขึ้นมาที่ไหนเนี่ยเหมือนบล็อกกล่องเด็กคิ้วเลยเนี่ย The Cover บิลลอน โอเคแล้วก็ไปต่อของเราดีกว่า อ่ะ โอ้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  ชึบชึบชอซึโจโยโย่ย ลำเล่น บล็อกเคลื่อนที่ไปหมดเลยนะฮะ ไปไหนมั่งวะเนี่ย ก็รอมันเลื่อนไปนะฮะ จะเลื่อนไปถึงไหนวะเนี่ยเฮ้ยหงุดหงิดนี่ อะน่าจะถึงแล้วมั้ง โอ้นี่มีของตรงนี้ป่ะแสงส่องตรงแถวเนี้ย นี่ป่ะนี่ป่ะ นี่ไง ฮึ เอื้อ โอเคได้มิโนทอร์เขามิโนทอร์มาอีกอันหนึ่ง โอเคก็ แควงแล้วก็โดดฟึบ ฮึบนี่ ชึบแล้วก็ต้องไปอีกด้านหนึ่งฮึบ หุจ่อ แล้วก็กระโดดฟุบเดียว นี่ทำงาน แล้วก็รอไปเรื่อยๆ โอ้มีศัตรูเฮ้ยจุ๊บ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 ไอ้ ย่อโอ้ ย่อย่อ เอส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 ไอ้ เออเอาสิเอาสิเอาสิ ล้ม เฮ้ย เออ ยา เจีย ยา มีอีกไหม ตึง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  ไอ้ เอ้ย เย้ยมันจะทุบเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าเล่นอย่างนี้ อย่ามาเกียน อย่ามาเกียนนี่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  อ้าฮึอ้าฮ่า ย่า โอ้ย โอ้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  เดี๋ยว มันเกรียน มันเกรียนมาก ฮึอ่ะ ฮึ มานี่ นี่หักคอ อ๋อเป็นวัวใส่ชุดเกราะนี่เองมิน่าล่ะ ไม่เจ้าถึงอึดนัก อึดเหรออึดเหรอ ตายซะหักคอแบบเซ็นเซอร์ เดี๋ยวบอกว่ามีอีกอะ โอ้แล้วโซ่มาบังอะไรเนี่ย <laughs> อย่ามาบัง เฮ้ย นี่ เร็ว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 โซ่จะขาด ไม่ขาดแหล่เนี่ย โอ้โห เลยเอ้ยย่อฮืออ่ะสิอ่ะสิ ว้า นี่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  นี่เนี่ย เฮ้ยจบ เฮ้ยจุ๊บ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  เฮ้ยจุ๊บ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 นี่ เฮ้ยจุ๊บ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  เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ย This is Sparta ฮึThis is Sparta This is Sparta อย่ามาทุบอย่ามาเกียน ไม่ต้องมาเกียนฮึง่าไม่ต้องมาเกียน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะขาดมันจะขาด บอกว่ามันจะขาด ไม่จำไม่จำ ไม่จำเลย เฮ้ย มามอบซะมอบซะมอบซะนี่ อะไรอะไรอะไร เอ้ยเดี๋ยว ไม่ให้ไม่ต้องมายุ่งไอ้ตัวข้างบนอย่าเพิ่งมายุ่งเฮ้ย มานี่เลย นี่ หักคอ มาข้างบน โอ้โอ้โอ้ กระสุนธนูหมดธนูหมดนี่เนี่ยนี่ นี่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  โอเค เฮ้ยมึงจะขึ้นไปไหนอีกเฮ้ยเดี๋ยว โซ่จะพังแล้วมานาก็ไม่มี เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เคไปแล้วไอ้ตัวนี้ขึ้นได้นี่นะมาขอขึ้นหน่อย นั่นแหละ ขอขี่หน่อยนะจ๊ะ ขี่หน่อย เอาเซ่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 เก่งเหรอเก่งเหรอ เอ้ยเดี๋ยวขอยืมใช้ก่อนอย่าพึ่งลบอย่าพึ่ง อันแหละอันแหละนั่นแหละแจ๋วเดี๋ยวโอ้ย ไม่ได้ความ ไม่ไหว มานาหมด โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโซ่จะพังมึงไม่กลัวตายเหรอเฮ้ยงั้นต้องใช้ร่างนี้แล้วมันต้องใช้ร่างนี้แล้วมันต้องใช้ร่างนี้แล้วมันต้องใช้ร่างนี้แล้วอย่ามาฟันอย่าไม่เอาไม่เอาอย่าไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นบอกว่าไม่เล่นไงไม่เล่นไง โอ้ยโอ้ เอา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 ไม่เห็นศัตรูอีก มา ดื้อเหรอดื้อเหรอ ดื้อทำไมฮะ โอ้ย ถึงสักทีเฮ้ยโซ่จะพังแหล่ไม่พังแหล่เนี่ย ในที่สุด เสร็จสักที โอ้ย เฮ้ย Hermes โอ้
<laughs> Look who it is.
ดูสินั่นใครเคโทสผี แห่งสปาร์ตา
Kratos, the ghost of Sparta.
คู่ตกกับเทพเจ้าคู่ตกกระป๋อง
The fallen god. The cursed mortal.
To catch a fly from the ass of Zeus is not worth my time, Hermes.
A coward's words, Kratos.
โอ้ยคำ พูดของพวกขี้ขลาดเค
You don't try to catch me because you know you can't.
โทส นายไม่มีทางจับฉันได้หรอกนายก็รู้อยู่เพราะอะไร เคโทส
Kratos, where are you off to today?
วันนี้นายจะทำอะไรเนี่ยฮะ
Kill any family members lately?
ฆ่าครอบครัวคน อื่นอีกไหมครอบครัวศัตรูอ๋อใช่สิ
Oh, that's to kill your father, Zeus.
นายจะมาฆ่าพ่อของข้านี่นาไอ้พ่อของเจ้านี่นาเทพซูสน่ะ
Won't happen. Can't happen.
โอ้
Kratos is on a fool's errand.
เคโทสผู้ โง่เขลาเอ๋ย
Again.
คนตีนะเฮอร์เม ส
Never, never learn.
ไม่มีทางไม่มี ทางไม่มีทางไม่มีทางเปลี่ยนเคโท
Never, never change. Kratos the fool who killed his own blood.
สเจ้าผู้โง่เง่า อะไรอย่างงี้
Kratos the fool among mortals and gods.
เคโท สโง่ผู้ท้าทายเทพเจ้า
Forever cursed. Forever, ever doomed. Consumed by vengeance to his last breath.
The Spartan lights the way to dusty death.
รู้สึกว่ากวนตีนไหมครับ <laughs> โอ้โห ไอ Hermes แหมเห็นว่าวิ่งเร็วหน่อยนี่เก่งปากเก่งเหลือเกินนะ เดี๋ยวอย่าให้จับได้นะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฮึบ เออ เออ โอ้ปีนครับปีนครับเออ ปีนไปถึงไหนเนี่ย ฮึบ ฮึบอ่ะปีนด้วยความเร็ว โอ้ยนี่มันตรงแถวเขาโอลิมปัสที่เรา ไอ้นั่นนี่นานะโอ้ยปีนอีกแล้ว เออ โอ้ย มันสูงจังเว้ย อ่ะ ฮึบโอ้ ฮึบอย่าฮึบจะจะอึจะ อ่ะโอเคโดดแน่เรียบร้อย The Flame of Olympus นี่ไง ไม่สามารถใช้ได้ตอนนี้นะฮะโอเค ซอง ก็มีภาพขึ้นมาก็เนื้อหาของหนังสือนะฮะ โอเคเดี๋ยว The Flame of Olympus นะครับผม โอเคใครก็คือกล่องแพนโดล่าแหละนั่นมันกล่องแพนโดล่าชัดๆไม่ใช่อ่ะ เอ๊บจึ๊บส่อง โอเคนี่อะไร Balance of Power พลังแห่ง balance คือ ใจกลางนะครับผม โอเคแล้วเนี่ย อ๋อ3ตุลาการนะครับผมอันนี้3ตุลาการ อันนี้เลือดอันนี้มานา <laughs> ถุย รู้แล้วแหม ยังมันนั่นอีกนะ คุณผู้ชมบอกโอ้รู้อยู่แล้วไม่ต้องมาบอก อันนี้อะไรเนี่ย The Muse ห้องดนตรีหรือ อันนี้ล่ะ Gear of Burden อุปกรณ์เกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อที่เข็นในพวกเนี้ยนะ โอเคนี่อะไรเอ่ย หัวใจแห่งเลเวลัส นี่ไง มีรูปเด็กนะ Flame of Olympus อยู่ก็คือ เด็กคนนั้นแหละ เด็กคนที่จะมาติดต่อกับเราอะครับ โอเค นี่ Flame of Olympus
Pandora's box.
กล่องแพนโดล่าเหรอ นี่ครับตอนสมัยภาคแรกกล่องแพนโดล่า ขอสัมภาษณ์
What is the meaning of this?
มันหมายความไอ้นี่ หมายความเขาไงเนี่ย
Your eyes do not deceive you, Kratos.
ตาของ เจ้ายังไม่ถึงที่ขั้น
It is the same box you opened years ago.
ที่จะนั่นได้นะเคโทส
The power to kill a god still rests inside.
I released those powers when I killed Ares.
เอ้ยฉันเคยฆ่าเอลิสด้วยกล่องนี้มาแล้วนะ
No. Trapped inside that box, there is a stronger power.
ไม่ มันมีกับดัก ภายในกล่องนั้น
It has been missing from the world.
ซึ่งมันมีพลังมากมายอยู่ในนั้น
It all began when Zeus triumphed over the Titans in the Great War.
วันนี้มันตอนไหนวะเนี่ย
Zeus understood that the evils born from that battle, if left free,
ซูดเข้าใจ ว่าการปีศาจเกิดจากการต่อสู้ครั้งนั้น
would destroy the world of man and gods. To contain these evils, Zeus commissioned Hephaestus to build a vessel strong enough to hold
ซูดได้สั่งให้เฮพาทัสสร้างกล่องแพนโดล่าขึ้นมา
fear, greed,
ความกลัว ความโลภ
hate. He locked them all away in the box in hopes that they would never again infect his reign.
เกลียด อะไรอย่างนี้ ใช่ป่ะ คือกล่อง Pandora Box เนี่ยคือมันจะแบบกักขังพวกความสิ้นหวังไว้แต่
When you opened the box to kill Ares,
มันจะมีความหวังอยู่ในนั้นนิดนึงนะครับผม
you drew from the forbidden power.
เมื่อนายเปิด กล่องนั้นและฆ่าเอลิส นี่คือตอนภาคแรกเลยครับ ชวก
After witnessing your victory, fear gripped Zeus.
But the flame is deadly. How can I recover the box?
แล้วใช้เปิดกล่องไงอะ
With its namesake, Kratos.
Pandora?
แพนโดล่าเหรอ
She is the key to destroying the flame,
เธอเป็นกุญแจในการจัดการเ ปลวไฟนี้
the key to our revenge.
กุญแจแห่งการ
This will be difficult, Spartan.
ล้างแค้น
A simple child will not trouble me, Athena.
เด็กคนนั้นไม่มีทางกับฉัน หรอกอาเทนา
I hope you are right, Ghost of Sparta.
ฉันหวังว่านายจะคิดถูกนะผีแห่งสปาร์ตา อ้าว Hermes ฮึบโดด
You may have brute force, but you lack speed.
แน่กวนตีน โอ้โห วิ่งแต่กู save <laughs> อ้าวไม่ให้ save เหรอ เอ้ยเดี๋ยว save อ่ะอ๋อให้ save เมื่อกี้ทำไมมันไม่ขึ้นวะ ก็นะเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอ save ในส่วนนี้ก่อนละกันนะครับผม ขอจบ part ไว้ แค่นี้ก่อนละกันนะคราวนี้ก็ประมาณเกือบ28นาทีได้แล้วคงประมาณ26 27นะครับผม ครับก็เป็นอย่างว่าครับผมก็เอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ God of War ภาค 3 part ที่ 5 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบสามารถกด Subscribe Like Share หรือกดไลค์แฟนเพจได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ